สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไหมคนไกลบ้านอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้พามาเบิงสวนแตงจ้าพี่น้อง ลูกสาวฮากาไอใส่โทรศัพท์แล้วเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นใส่เรียนออนไลน์เนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องปานใดเด้อจ้าพี่น้อง ก็ยันฝ่าวน้อยใจกันเด้อพี่น้อง ผู้ที่มาหาแล้วก็สิกลับไปอยู่จ้าพี่น้องถ้าว่างก็สิฟ้าวกลับไปหาพี่หาน้องคือเก่าแล้วเนาะจ้า โทรศัพท์บ่ค่อยได้ใส่เลยจ้าพี่น้องช่วงนี้ อันนี้กำลังเรียนจบปุ๊บสาวไหมก็เลยเอามาอันทายเลยจ้ะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องอยู่เด้อจ้า พามาเบิ่งสวนแตงจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่งามและล่ะมันโรยละเก็บขายดูแล้วจ้ะพี่น้องเก็บขายดุนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งแตงกันเลยจ้ะพี่น้องสดๆเลย เนี่ยจ้าพี่น้องสวนแตง จอนเย็น กำลังออกกะสิบ่ค่อยดกปานใดดอกจ้ะพี่น้อง มันก็ออกเรื่อยๆล่ะจ้ะ เก็บขายโดนแล้วจ้ะพี่น้อง มันก็สิโรยก็สิบ่ค่อยสวยปานใดหน่วยก็สิบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันสิปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังสิมีพอได้เก็บกินเก็บขายอยู่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ปลูกเองปลอดสารพิษจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ปลอดสารเดี๋ยวสิเด็ดกินให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ เซ็ตเสือก่อน <laughs> เซ็ตเสือเอาบ่ต้องล้างน้ำพี่น้อง ปลูกแบบปลอดสารหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง กำไรชีวิตเนาะจ้ะกินผักที่ปลอดสาร ถั่วก็ปลูกกินเองแตงก็ปลูกกินเองค่ะเหลือกินเฮาก็ขาย หวานพร้อมจ้ะพี่น้อง อ่อนๆจ้ะ กินแบบว่าต้องล้างก็ได้พี่น้อง นั่นจ้ะ เดี๋ยวมือสองมือก็สิได้เก็บขายอีกจ้ะ ออกดอกเต็มเลย ช่วงนี้ก็สิบ่มีแนวมีสาระปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ซอยให้กำลังใจกันในเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้บ่บ่ค่อยเอ็น โมเมนต์บ่ว่างหรอกจ้ะพี่น้องโทรศัพท์บ่ว่างลูกสาวใส่เรียนออนไลน์เนาะจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์นางกระพังจ้ะ เดี๋ยวคันว่างสาวไหมก็สิกลับไปหาพี่หาน้องคือเก่าละจ้ะ พามาเบิ่งสวนแตงยามแลงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บกินได้เลย ต้นนี้ดกขนาดพี่น้อง มีทุกขอแล้วจ้ะบักแตงตอง กินผักที่ปลอดสารพี่น้องมันเป็นกำไรชีวิตเนาะจ้ะพี่น้อง ปลอดสารกินอาหารให้เป็นยาพี่น้องซุมื้อนี่ โรคภัยไข้เจ็บหลายจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ ก็มาทักทายพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยว่างเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวไหมเนาะจ้ะ สาวไห้สาวสวนคือเก่านี่แหละจ้ะพี่น้องเฮ็ดไห้บักนัด ออกจากเวลาว่างกะมาเฮ็ดสวน ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกพริกเนาะจ้ะพี่น้องไว้ถ้ากินเหลือกินเฮาก็ขายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า